ท่านผู้ชมคะ รายการต่อไปติดตามรับชมข่าวสาร สาระน่ารู้และความบันเทิงครบครัน กับรายการที่นี่ราชบุรีวาไรตี้ ทางช่อง HCBB เจ็ด บริษัท Huachang Cable BroadBand จำกัด ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ห้างเพชรทองเกษตรโรบินสันราชบุรี ครัวจัดจ้าน บริษัทเกียรติสิริฮอนด้าคาร์ราชบุรีจำกัด บ้านสวนส้มทิพย์รีสอร์ทแอนด์สปา ห้างหุ้นส่วนจำกัดพรชัยอินเตอร์เทรด แอคคอลลาเจนพลัส
สวัสดีครับอืมมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับกับรายการที่นี่ราชบุรีวาไรตี้ครับเจอเจอกับเราแน่นอนเลยครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับแล้วก็รีรันนะครับวันพฤหัสเวลาเดียวกันนี้ครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับ เช่นเคยครับที่นี่ทางช่อง HCBB บริษัท Huachang Cable BroadBand จำกัดครับ กับเวลาเดิมที่เจอกันตลอดเลยกับเอกกับแซคช่วงกลางวันแบบนี้ครับ
แน่นอนเลยทีเดียว
และในช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจ เพราะฉะนั้นหลายคนก็คงทานเจกันอยู่แล้วพี่แซคทานไหม
แน่นอนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเลยจริงๆแล้ววิธีการของผมเนี่ยจะบอกว่าทานเต็มตัวเลยไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
แล้วแต่โอกาสครับคุณเอกครับ
ผมก็ถามว่าเต็มตัวไหมก็ไม่เชิงนะ
ไม่เชิงใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วบางทีก็อดไม่ได้หรอกคือบางครั้งเนี่ยคนไทยก็ถือช่วงเทศกาลแบบนี้เป็นการล้างชำระจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาดเพราะว่ากินเจรู้สึกว่าปีนี้จะมีสองช่วงด้วยกัน
ใช่ ใช่แล้วครับ อ่า ใช่ครับ ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นเลยอย่างที่บอกครับถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากให้มีโอกาสแบบว่าเออเราก็สักครั้งหนึ่งในการกินเจเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเทศกาลที่ทุกๆคนเลยรอคอยด้วยแหละแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยถ้าเกิดมีโอกาสได้กินก็ก็ก็เป็นผลดีกับตัวเราด้วย
ครับ อ่า ใช่ครับเพราะถือว่าอาหารเจเป็นอาหารที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีแบบว่าเนื้อสัตว์อะไรมาเกี่ยวข้องแล้วก็มีทั้งประโยชน์ในเรื่องของผักด้วยแล้วก็รสชาติไม่จัดจ้านเพราะฉะนั้นดีต่อสุขภาพด้วยเหมือนกันครับแล้วก็วันนี้
ใช่ครับ อ่า แน่นอนเลย ใช่ครับ แน่นอนครับ ครับใช่แล้วครับ ครับ ก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะครับ
ใช่เราก็มีข่าวสารด้วยในเรื่องของเทศกาลกินเจมาฝากแล้วก็เป็นกิจกรรมรอบสัปดาห์ที่เราจะนำมาสรุปให้ทุกท่านได้ฟังกันว่าเอ๊ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีบ้างพี่แซคครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นเลยนะครับในช่วงแรกนี้นะครับบอกได้เลยว่านะครับกิจกรรมข่าวสารสาระน่ารู้และความบันเทิงครบครันกับเราสองคนด้วยกับรายการที่นี่ราชบุรีเพราะฉะนั้นเลยในช่วงนี้นะครับช่วงแรกเลยเราจะมาติดตามในเรื่องของข่าวสารในจังหวัดราชบุรีของเราว่ามีข่าวข่าวอะไรบ้างครับคุณเอกครับใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นเลยนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับนอกจากเทศกาลกินเจแล้วครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งคอนเสิร์ตเลยที่เราบอกว่านะครับชาวราชบุรีของเรานะครับมากันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
นะฮะพี่แซคมาอัปเดตอะไรให้ฟังบ้างครับช่วงนี้
นั่นก็คือนะครับจังหวัดราชบุรีจัดมหกรรมคอนเสิร์ตคืนความสุขให้กับคนในชาตินะครับศิลปินลูกทุ่งร่วมงานอย่างคึกคักเลยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับก็ในเวลานะครับหกโมงครึ่งนะครับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีของเรานะครับก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีของเรานั่นก็คือท่านนิสิตนะครับจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีซึ่งมาเป็นประธานให้เราด้วยนะครับมหกรรมคอนเสิร์ตคืนความสุขให้คนทั้งชาติเพราะฉะนั้นเลยบริเวณสนามกีฬาก็จะมีการจัดกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับคุณเอกเพราะฉะนั้นเลยนะครับกิจกรรมครั้งนี้เราจะเริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่ามีการจัดนิทรรศการเขาเรียกว่าเฉลิมพระเกียรติด้วยเพราะฉะนั้นเลยเรามีบรรยากาศนะครับในงานครั้งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นลองไปติดตามชมครับ
ครับ ครับ
จังหวัดราชบุรีจัดงานมหกรรมคอนเสิร์ต คืนความสุขให้คนในชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการเปิดงาน มหกรรมคอนเสิร์ต คืนความสุขให้คนในชาติ ที่บริเวณสนามกีฬาจังหวัดราชบุรี โดยกิจกรรมดังกล่าว จังหวัดราชบุรี ร่วมกับหน่วยงานราชการและภาคเอกชน จัดขึ้นเพื่อสร้างความรัก ความสามัคคีเป็นหลัก โดยงานได้เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า มีการจัดนิทรรศการการเฉลิมพระเกียรติ การแสดงของกระทรวงวัฒนธรรม มหกรรมสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดจากกรมการค้าภายใน และกระทรวงพาณิชย์ การจำหน่ายสินค้าโอท็อป กิจกรรมปลดหนี้นอกระบบกับธนาคารออมสินและธกส บริการตัดผม ตรวจสุขภาพ และบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี ส่วนช่วงค่ำบนเวที เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรี และคอนเสิร์ตของศิลปินลูกทุ่งชื่อดังจากทุกค่าย ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียงเข้าร่วมจำนวนมาก สำหรับศิลปินลูกทุ่งที่ได้มาแสดงในครั้งนี้ มีจำนวนมาก อาทิเช่น ยิ่งยงยอดบัวงาม ดำรงวงทอง อัมพรแหวนเพชร ปีเตอร์โฟร์ดีไฟ อ้ำชิงช้าสวรรค์ และภูผาวันเฉลิมเป็นต้น ซึ่งได้มานำเสนอบทเพลงที่เป็นที่รู้จัก บทเพลงดีที่มีคุณค่าส่งเสริมความรักและความสามัคคี ทั้งนี้ได้มีการบันทึกเทปออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที อีกด้วย
ครับและนั่นก็คือบรรยากาศภายในงานนะครับคืนความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติเลยนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่ามีศิลปินลูกทุ่งมากมายเลยที่มาร่วมงานในวันนี้ครับอาทิเช่นเลยนะครับที่เราพอรู้จักกันดีนะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรมีศิลปินที่มีแฟนคลับค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับคุณดำรงวงทองคุณอภรแหวนเพชรภูผาวันเฉลิมเป็นต้นด้วยแล้วก็ปีเตอร์โฟร์ดีไฟรวมทั้งอ้ำชิงช้าสวรรค์ด้วยซึ่งนะครับมีการนำเสนอบทเพลงที่เป็นที่รู้จักกันแล้วก็ไพเราะมากๆเลยอย่างที่บอกครับว่ามีประชาชนเข้ามานะครับร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวครับคุณเอกครับ
ใครครับพี่แซค ว้าว อืม ใช่แล้วครับก็คงเป็นบรรยากาศของความสุขในช่วงของ อ่าวันหยุดหลายๆคนด้วยแล้วก็ในเทศกาลกินเจนะครับ
ใช่แล้วครับ
เราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับกับงานดีๆของจังหวัดราชบุรีของเรานะครับ กับพิธีเปิดงานเทศกาลถือศีลกินเจครับ โรงเจเล่าซินเฮงตัวนะครับ อยู่ที่ราชบุรีของเราครับ หรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ เป็นงานประจำปีนี้ฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน จนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ ซึ่งงานในครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเจเล่าซินเฮงตัวนะครับ ริมน้ำราชบุรี โดยท่านณรงค์ครองชนครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีของเรา เป็นประธานในพิธีเปิดวันนั้นด้วยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา แล้ววันนี้ที่นี่ราชบุรีของเราเก็บภาพมาฝากด้วยไปชมภาพพร้อมกันเลยครับ
ครับ
พิธีเปิดงานเทศกาลถือศีลกินเจ โรงเจเล่าซินแห่งตัว ราชบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงเจเล่าซินแห่งตัว ริมน้ำราชบุรี นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วย นายนพสิทธิ์เห็นธนทรัพย์ ประธานโรงเจซินเฮงตัว นางกัลยาสิรินวกุล เข้าร่วมพิธี โรงเจเล่าซินเฮงตัวราชบุรี จัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามของบรรพชน อีกทั้งยังเป็นการสร้างบารมีให้กับตนเอง โดยการถือศีลปฏิบัติธรรมไม่เบียดเบียนสัตว์ และเป็นการรักษาสุขภาพร่างกาย มีความบริสุทธิ์ สะอาดงดงาม ทั้งกาย วาจา ใจ โรงเจเล่าซินแห่งตัวราชบุรี ได้กำหนดจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้จัดทำโครงการทานอาหารตามกฎธรรมชาติ กับโรงเจเล่าซินแห่งตัว เน้นแนวทางการดำเนินชีวิตตามกฎธรรมชาติ สี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง ทำจิตให้แจ่มใส คิดเชิงบวกโดยการถือศีลปฏิบัติธรรม สอง พักผ่อนนอนหลับให้สนิทอย่างน้อยวันละสี่ชั่วโมง สาม ออกกำลังกายให้ได้ทุกวัน อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีต่อเนื่องกัน สี่ รับประทานอาหารตามกฎธรรมชาติคือ พืช ผัก ผลไม้สด ไม่มีเนื้อสัตว์ โดยโรงเจเล่าซินแห่งตัวราชบุรี ได้จัดให้มีบริการอาหารเจ และอาหารตามกฎธรรมชาติแก่ผู้ร่วมงานทุกคน ตลอดเทศกาลกินเจ
ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่านะครับในเรื่องของเทศกาลกินเจเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขาเรียกว่ามหกรรมคอนเสิร์ตคืนความสุขให้กับคนคนไทยของเรานะที่จังหวัดราชบุรีครับคุณเอกครับยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมเลยหรืออีกหนึ่งข่าวเลยที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างฮอตฮิตเลยทีเดียวกับเทศกาลในเรื่องของโรดโชว์ต่างๆเกี่ยวกับ
ครับ ครับ อืม
โอท็อป เพราะฉะนั้นเลยนะครับจะมีในเรื่องของงานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนครับคุณเอกครับจะมีพิธีการโรดโชว์นะครับ
ครับ
โอท็อป จังหวัดภูเก็ตและก็กลุ่มจังหวัด ภาคใต้เขาบอกว่าฝั่งอันดามันนะครับซึ่งในตลาดนี้นะครับก็จัดกันที่ตลาดคุณหญิงน้อยอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีของเราซึ่งอย่างที่บอกครับว่าก็จะมีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีของเรานั่นก็คืออ่าท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์นะครับผู้ราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการเปิดงานด้วยและสิ่งที่สำคัญเลยนะครับยังมีแขกผู้ใหญ่มากมายพร้อมด้วยนะครับคุณณรงค์ศักดิ์นะครับเฉลิมเกียรติรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและก็พลตรีชาติชายขันสุวรรณนะครับผู้บังคับการจังหวัด
ครับ
จังหวัดทหารบกราชบุรีนะครับรวมทั้งนะครับนายสุธีนะครับทองแย้มปลัดจังหวัดราชบุรีและก็นายชัยยาขำสะอาดครับพัฒนาการจังหวัดราชบุรีร่วมในงานครั้งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับเรามีบรรยากาศแล้วก็ภาพสดๆเลยนะครับซึ่งเราจะไปติดตามในเรื่องของตรงนี้กันด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ในจังหวัดราชบุรีเลยเพราะฉะนั้นไปติดตามชมครับ
พิธีเปิดงานโรดโชว์โอท็อปจังหวัดภูเก็ตและกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ตลาดคุณหญิงน้อย อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วย นายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี พลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี นายสุธีทองแย้ม ปลัดจังหวัดราชบุรี และนายชัยยาขำสะอาด พัฒนาการจังหวัดราชบุรี กลุ่มจังหวัดอันดามันมีกิจกรรมในการขับเคลื่อนโครงการในด้านการจัดการตลาด การเสริมสร้างประสบการณ์ในการแปรรูปและการผลิตของผู้ผลิตและผู้ประกอบการ พร้อมทั้งการเพิ่มยอดจำหน่ายสินค้าโอท็อปของกลุ่มจังหวัดอันดามัน อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ศิลปะวัฒนธรรมของกลุ่มจังหวัดอันดามัน และกลุ่มจังหวัดภาคใต้ เพื่อเน้นการท่องเที่ยวหมู่บ้านชุมชนเชิงอนุรักษ์ของกรมการพัฒนาชุมชน ที่มีเป้าหมายให้ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจรากฐานยั่งยืน โครงการโรดโชว์โอท็อปจังหวัดภูเก็ตและกลุ่มจังหวัดอันดามัน เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการโอท็อปหมู่บ้านท่องเที่ยวชุมชน และกลุ่มจังหวัดอันดามันที่มีคุณภาพ ได้จัดแสดงประชาสัมพันธ์ และจำหน่ายให้แก่ประชาชนของจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปของกลุ่มจังหวัดอันดามัน เป็นการบูรณาการงานการตลาดในรูปแบบการบริหารจัดการเครือข่าย เสริมสร้างประสบการณ์ให้กับกลุ่มผู้ผลิตและบรรจุภัณฑ์เตรียมการเพิ่มยอดจำหน่ายสินค้าโอท็อปของกลุ่มจังหวัดอันดามันให้ได้ตามเป้าหมายของกระทรวงมหาดไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเป็นการส่งเสริมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เสริมสร้างภาพลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมอันดามัน สร้างความรัก ความสามัคคี สร้างความปลองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ การจัดงานโรดโชว์โอท็อปจังหวัดภูเก็ตและกลุ่มจังหวัดอันดามันในครั้งนี้จัดขึ้นณบริเวณตลาดคุณหญิงน้อย อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ในระหว่างวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องาน โอท็อปอันดามัน มหัศจรรย์คืนความสุข ซึ่งได้มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เด่นจำนวน สามร้อยยี่สิบ บูธ กิจกรรมการแสดง และการสาธิตหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวจาก ห้า จังหวัดกลุ่มในอันดามัน
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่างานในครั้งนี้จัดขึ้นอย่างที่เป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็การจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปด้วยนะครับเป็นการกระจายเข้าสู่ชุมชนด้วยนะครับในกลุ่มของจังหวัดในเขตอันดามันนั่นเองครับพี่แซคครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
และสามข่าวที่จบไปก็เป็นเรื่องราวแล้วก็สาระ
อา ใช่ครับ
ทั้งที่แบบว่าเป็นกิจกรรมน่ารู้แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจมาก
อา ใช่แล้วครับ อย่างที่บอกครับว่านอกจากมหกรรมต่างๆแล้วเทศกาลเรียบร้อยแล้ว
ๆครับ
แล้วก็ในเรื่องของรถโชว์ของ โอท็อป เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอย่างที่บอกครับคุณเอกครับว่า สาม ข่าวนี้ที่เราคัดออกมาเพื่อให้ประชาชนหรือว่า อ่า แฟนรายการของเราได้ติดตามชมกันด้วยนะครับ
ครับ
กับเราสองคนด้วยกับที่นี่ราชบุรีวาไรตี้ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะในเบรกต่อไปนะครับ เราจะเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเกี่ยวกับอะไรรู้ไหมครับคุณเอก สาระน่ารู้
ใช่แล้ว
นะครับในรอบที่แล้วเราบอกว่าพืชผักผลไม้มันมีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้าง วันนี้นอกจากผักแล้วยังมีผลไม้ที่ขึ้นชื่อ
ครับ
แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีเลย ว่าจะมีคุณประโยชน์อย่างไร เพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยวเราสองคนพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาเจอเจอกับเราในช่วงหน้าครับ